ครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของเซียนนาดีสุขูสุคนนะครับ ครับรอบนี้เฮามาตามตัวเลขแนวทางนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ เลขกระแสนะครับเด้อเลขกระแส เดี๋ยวนี้กำลังมาแรงนะครับเลขท่านนายกอดีตท่านนายกทักษิณนะครับ เลขเด็ดอดีตนายกทักษิณนะครับ ครับก็งวดประจำวันที่นะครับ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ครับ รอบนี้นะครับ หวยสัญจรครับ รัฐบาลไทยออกงวดนี้หวยสัญจรอยู่ อ่า สระบุรีหรือลพบุรีลพบุรีประมาณนี้นะครับเชื่อน่าดีกับ อาจอาจจะได้ข้อมูลมาบ่ บ่ทันนี่ปานใดนะครับแต่ว่ารู้แต่ว่า หวยสัญจรนะครับ <coughs> ครับ กับเวลา ที่เพิ่นกลับไทยนะครับวันที่เพิ่นกลับเมืองไทยเฮานะครับขึ้นเครื่องมาจากสิงคโปร์นะครับ กับเวลา วันที่นะครับบ่แม่นเวลานะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับเดือนแปดนะครับ วันที่ยี่สิบสองเดือนแปด เอฟ ซี ก็จดไว้พร้อมเด้อ จดไว้พร้อมนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ <coughs> แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับก็จดเอาไว้นะครับตัวเลขกระแสนะครับมาแรงครับอันนี้ ครับเวลาเพิ่นขึ้นเครื่องนะครับเวลาเพิ่นขึ้นเครื่องก็ แปดโมงเช้านะครับ แปดโมงเช้าห้านาทีนะครับเพิ่นขึ้นเครื่องจากสิงคโปร์นะครับ <coughs> มาฮอดเมืองไทยนี่เวลา เท่าใดนะครับเราก็มาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆก็จดไว้พร้อมนะครับ ครับ ฮอดเมืองไทยเฮาเครื่องบินลงจอดนะครับเด้อ ศูนย์แปดจุดห้าเก้า นาฬิ นาทีนะครับ แปดโมงเช้านะครับ ห้าสิบเก้านาทีนะครับ ครับ แปดโมงเช้าห้าสิบเก้านาทีแล้วก็ เหยียบแผ่นดินไทยนะครับ เหยียบแผ่นดินไทยนะครับ ครับเหยียบแผ่นดินไทย ศูนย์เก้าจุด สองห้า นะครับ เก้าโมงเช้า ครับเหยียบอยู่ในสนามบินนะครับเพิ่นลงจากเครื่องเหยียบอยู่ในสนามบิน ศูนย์เก้าจุด ยี่สิบห้า นาทีนะครับ เก้าโมง เก้าโมงเช้ายี่สิบห้านาทีนะครับ อันนี้คือข้อมูลนะครับ ครับก็เขียนไว้พร้อมนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ นั่นก็หาหยิบจับปากกามาเขียนไว้พร้อมนะครับเด้อตัวเลขกระแสนี่มาแรงนะครับ ครับ บัดนี้ วันเกิดของท่านนายกนะครับ อดีตท่านนายกวันเกิดของเพิ่นนะครับ ครับวันเกิด ครับ เกิดวันที่ยี่สิบหกนะครับเดือนเจ็ดนะครับพศ สองสี่เก้าสองนะครับสองสี่เก้าสองนะครับ อายุของเพิ่นเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ มาบวกลบคูณหารเบิ่ง แล้วกับพศปัจจุบันของเฮากับพศสองห้าหกหกนะครับ อายุเพิ่นสิได้อยู่เจ็ดสิบสี่ปีนะครับคร่าวๆนะครับ ครับ แล้วก็ เพิ่นอยู่ เมืองนอกนะครับอยู่เมืองนอกบ่ได้กลับเมืองไทยมาอยู่ สิบเจ็ดปีนะครับพี่น้องสิบเจ็ดปีครับ ครับอยู่สิบเจ็ดปีที่เพิ่นออกจากเมืองไทยไปนะครับ โอ้สิบเจ็ดปีก็ โดนครับเนาะพี่น้องครับ ครับนี่แหละตัวเลขนะครับตัวเลขมีโอกาสมานะครับตัวเลขกระแสนะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งหวยออกสัญจรนะครับ ครับก็ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้พร้อมเด้อครับเด้อให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้พร้อมนะครับ ครับที่ทวนให้พี่น้องเฮาอีกรอบนึงนะครับ ครับเลขเด็ดอดีตนายกทักษิณนะครับ มาฮอด มาเมืองไทยวันที่ยี่สิบสองนะครับเมื่อวานนี่ครับเดือนแปดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกขึ้นเครื่อง แปดโมงเช้านะครับห้านาที แล้วก็เครื่องบินลงจอดนะครับแปดโมงเช้าห้าสิบเก้านาทีนะครับ ก็เหยียบแผ่นดินไทยเฮานะครับกับเก้าโมงเช้ายี่สิบห้านาทีนะครับ วันเกิดของอดีตท่านนายกนะครับก็เกิดวันที่ยี่สิบสองเดือนเจ็ด สองสี่เก้าสองนะครับ อายุของเพิ่นก็เจ็ดสิบสี่ปีนะครับอายุของเพิ่นเจ็ดสิบสี่ปีแล้วก็ เพิ่นอยู่เมืองนอกมานะครับ สิบเจ็ดปีนะครับบ่ได้กลับเมืองไทยนี่ นี่เป็นช็อตเด็ดนะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่แทบบ่มีแล้วเด้อครับเด้อเพิ่งจะมาฮอดเมื่อวานนี่ลอตเตอรี่ สุดเจ็ดสี่กับหนึ่งเจ็ดนี่ เกลี้ยงตับนะครับเที่ยนอดีตไปหารอเบิ่งอยู่นำปั๊มน้ำมันนะครับนำหม่องจุดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ โอ้ไวคักครับเป็นเลขกระแสนะครับ ครับรอบนี้ก็ ขอให้พี่น้องเฮาเฮงๆปังๆไปนำกันนะครับกับหวยรัฐบาลไทย ทางช่องก็นำ เสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่อย่างใดนะครับ ครับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับทางช่องก็นำเสนอเป็น กระแสเป็นข่าวให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ครับก็แคปหน้าจออีกรอบนึงครับ ครับสำหรับรอบนี้ก็เซียนนาดีก็สิลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับ กับหวยรัฐบาลไทยรอบนี้ มันมีตัวส้นกันหลายนะครับแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักมาส้นเลข มาส้นเลขกระแสนะครับตัวนี้มาแรงที่สุดนะครับก็ เจ็ดสี่กับหนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ดสี่กับหนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนตัวเลขชุดอื่นนะครับก็มีตัวส้นกันก็เป็นแค่ เวลานะครับเวลากับวันที่นะครับ ก็มีศูนย์แปดนะครับส้นกันอยู่สามคู่นะครับ ศูนย์แปดแล้ว แล้วก็วันที่ที่เพิ่นเดินทางนี่ก็บ่ เป็นมือเดียวกันนะครับเพิ่นขึ้นเครื่องวันที่มือนั้นแล้วก็มามือนั้นนะครับเป็นมือวันที่ยี่สิบสองนะครับเดือนแปด กับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขแนวทางรอบนี้นะครับ มันมีตัวส้นกันอยู่เหยียบแผ่นดินไทยนะครับ ศูนย์เก้าจุดสองห้า เนาะ อันนี้ ศูนย์เก้าจุดสองห้า นาฬิกาก็มาส้นกันกับ เลขพศนะครับกับเลขอันนี้ของเพิ่นนะครับ ส่วน สองหกนี่ก็เป็นวันเกิดของเพิ่นนะครับ สองหกก็มีอาจจะ อยู่ในนี้ล่ะครับปนกันอยู่ในนี้ล่ะตัวเลขครับ <coughs> แต่ว่า นี่ครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อครับเด้อสะเจ็ดสี่กับหนึ่งเจ็ดนี่ รู้สึกว่ามาแรงคักอีหลีนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮาสุผู้สุคน เอฟ ซี ทางช่องนะครับทุกผู้ทุกผู้คนเท่าท่านที่เขามาใหม่นะครับหรือว่าเขา มาอยู่แตะเก่าแล้วติดตามมาแล้วนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละไลค์ละแชร์ให้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เซียนนาดีก็สิได้มีกำลังใจ ออก ตามหาตัวเลขเด็ดๆมาให้พี่ให้น้องลงให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับ <coughs> ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบนึงนะครับ กับ เอฟ ซี นะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาก็ให้กำลังใจดีนะครับ กำลังใจเซียนนาดีก็มีกำลังใจออกตามหาตัวเลขแนวทางมาให้พี่ให้น้องเฮา ครับรอบนี้เดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยสุขุสุขคนนะครับเด้อครับรอบนี้เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ